สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ นี่คือรายการ Minecraft Survival Series พบกันนะครับแหมแต่ว่า คนใส่สูทนี่ใครครับเนี่ยยืนอยู่ตรงบน trapdoor
กันครับ
แฮ กันครับ
เป็นเจ้าของเซิร์ฟ
ไม่ทราบว่านี่ถือดาบอะไรอยู่ครับ คนทางริมซ้ายสุดหรือขวาสุด
กระดูก
กระ
ซ้ายสุด
จะดู
ชื่อ
งั้นก็เริ่มแนะนำตัว
แนะนำตัวด้วย
อ๋อ
จากทางที่ถือกระดูกก่อนเลยนะครับเชิญครับ
กูล็อก กูล็อกครับ
ล็อกห้อง ล็อกห้อง
แนะนำตัวครับ แนะนำตัว
อ๋อผมนะผมชื่อสแปมครับ
ครับ
แล้วไอ้ใส่ชุดแพนด้าเนี่ย
แพนด้าครับ
เป็นเจ้าของแบบ
ไม่ต้อง ไปบอกไม่ต้องบอกว่ามึงเป็นไรมึงเงียบไว้มึงเงียบไปเลย
เป็นเจ้าของแบบนี้
เจ้าของอ่องดิ
เจ้าของกระดูกอันนี้ด้วย
เจ้าของอ่องฆ่าไป คนต่อไป
ผมมิสเตอร์แพนด้าไม่ใช่ เอิร์ธครับ
ไม่ใช่แล้ว
พี่เอิร์ธนะครับ
โอเคครับวันนี้เราจะมาสำรวจเหมืองใต้นี้ครับบังเอิญเจอบังเอิญหรือเปล่า
บังเอิญ
น่าจะไม่บังเอิญครับโอเคทุกคนพร้อมลงเหมืองแล้วใช่ไหม
คือตอน
มีท็อตอันสองอัน
ทุกคนพร้อมลงเหมืองแล้วก็
มีท็อตสองอัน
ใส่เกาะได้
ปึ๊บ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 
ใส่เกาะเลยครับใส่เกาะเลย
เย่
เอ้ยคุณลืมใครไปหรือเปล่าวะ
ไม่ลืมนี่
โอเค เอ๊ะ เวลาคุมาไม่ใส่เกาะวะ
เอ้ยสัตว์แล้วเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
กูล็อก กูล็อกกูล็อกอะ
เอ้า <laughs> ทำไมเอิร์
นะครับ
ไปเนี่ย
ธใส่ชุดเกาะกากาแค่คนเดียววะ
ครับผมกากมากครับดูชุดก่อนครับ
เดี๋ยวคุณทำอะไรครับเนี่ยสนามหญ้าคุณตาย
มันเป็นสไตล์
เป็นสไตล์ปะได้เวลาลงเหมืองแล้ว
กันนี่คือ กันตอนนี้เราอัดด้วยนะเนี่ยคือเป็นการมองแบบสองมุมมองนะ
ไปลงเลย
อัดไปแล้วก็อัดเลย นะครับ เอ้ยไม่มีดาบว่ะ
อ้ายรูอะไรวะ
ทำไงดีกำเบย
รูอะไร เฮ้ยลง
ไม่ต้องใช้
เรามีกระดูกนะเรามีกระดูก
ครับเจอแต้มเจอแต้มครับแต้ม
แต่เหมือนคนป่าแต่ก่อนเขาใช้กระดูกไง
อ้าวใครตีไฟ
โหลงมาก็เจอคลิปเซิร์ฟ creeper เลยเอิร์ธระวัง
มาถึงกระบึ้มเปิด
คือ
มาถึงก็เพิ่งเปิด
เอ้ยฉันถอนท้องฟ้า
ไม่อยากจะว่านะครับ แต่ว่ามันมีใต้นั้นมันมีเสาบ้านผมอยู่นะครับกรุณาระวังหน่อย
ไม่ต้องห่วงแล้วครับมันพังแล้วครับท่านมันพังแล้วครับ
มองข้างมองข้างๆฉันเห็นสิ่งที่มอง
creeper spawn
ครับโอ้โหเสาบ้านไม้เบิร์กเนี่ย
เล็กเล็กเล็ก
เฮ้ยผมเจอทางใหม่แต่ผมไม่ได้เอาไฟมาไม่มีไฟ
ซอสเผ็ด เฮ้ยผมเจอ ซอสเผ็ดครับ เจอซอสเผ็ด
ใครมีไฟมั่งขอเชิญ
ท็อตอยู่ในเหตุจะขึ้นไปเอามา นี่มันนี่ท็อตผมปักไว้คราวนู้นนะผมมาสำรวจเหมือง
ซอสเผ็ด
เล็ก
ซอสเผ็ด
เอ้ยถ่านนี่ว่ะ
นั่นไงซอสเผ็ด
เนี่ยถ่านมันก็เก็บไปทำไฟก็ได้
แฮปเลย
คนไม่เอาถ่าน เป็นคนไม่เอาถ่าน
นะครับ
ปุกหรือ
มัน
ผมเอาซอมบี้ผมเอาซอมบี้
โอ้ซอมบี้
ครับนั่นครับคุณครีเอทีฟนะครับคุณโกงทำไมครับ เอาดาบให้ผมด้วยครับไหนๆก็ไหนๆ
กดยิงไม่ได้อะ
เอาดาบให้ผมด้วยครับ
เอาสนูหมด
อย่าโกงดิครับอย่าโกงดิ
พวกคุณพังเสาบ้านผมซ่อมเสาบ้านแป๊บหนึ่งครับ
โอ้โหซ่อมมันก็ไปตัดไม้ได้ในป่ามีไม้เบิร์ดเยอะแยะ
เอาเสา เสร็จแล้วครับไปเอาออกแล้วครับผมเอาท็อตเฉยๆ
อย่าโกงอย่าโกงอย่าโกงไม่ดี
ข้างบนอ่ะ ข้างบนมีทางไปอยู่อ่ะข้างบน
อุ้ย
โกงอีกทีปิดออฟเลยเนี่ย
โอ้โห
เอ้ย creeper อยู่ข้างหลัง
ตี ตีขาวเล่น
creeper อยู่ข้างหลังอ่ะเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ creeper
อะไรไม่ใช่มั้ง
ตุ้มลาก่อนเพื่อนยาก
เราตีกันอุ้ย
ไหน creeper หลังใคร
อ้าว
หลังเรา
ก็นี่ไง creeper
หลบดิ
จริงด้วยเอาอะไร
อยู่
หลบดิ
เอาธนูยิงดิกันนะเอาธนูยิงดิ
ยิงแล้ว
ตกไปแล้ว
เย่
แยกกันหาของเลยแล้วกัน
แก
ครับเนื่องจากผมนั้นเป็นคนเจ้าของเหมือง เราไม่ได้ลืมใครใช่ไหมครับตอนนี้
ผมเป็นเจ้าของแบบนี้ครับพูดมาได้
ลืมแม่กันสิ
ตีแต้มเล่นเลย
อย่าให้คอมฉันดีก่อนนะเว้ย
แม่ผม
ชิบหายตุ้มไม่มีอาหาร
โลไฟ
แต่
นู
ถ้าคอมฉันดีเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันก็จะ ซื้อเครื่องปริ้นใหม่
เอา
อ่ะแล้วเราจะขึ้นกันยังไงวะกัน
แทนที่จะเอาตังค์ไป ลงไปโดใหม่
บันไดพัง
ฮะ
แล้วเราจะขึ้นกันยังไงวะ
ก็ต่อบล็อกขึ้นไปดิ
อ๋อ
เออแล้วครับ
เบสิกเบสิก
พวกคุณมาก็
โอ้เหล็ก
ก่อ story กันเลยนะครับเนี่ย
เหล็ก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 
เดี๋ยวผมเอา game mode ออกก่อน
รู้สึกมันเหมือนแหลกๆ คิดว่า
ผมเจอทางใหม่ฮะแต่ไปหมด
อัด แบบไปด้วย ปรับ
อุ้ย
ภาพก่อน
โอ้ย creeper ระเบิดกลางหน้า แต่ไม่รู้ตัวเลือดไม่ลด
ตูมเกิดเป็นโกโก้ครัน
โอ้ย
โอ้ใช่ฉันเลยบอกไปว่าเราสามารถไปดู การซ้อมที่ห่วยของเราได้ในช่องของ Furry Assemble แล้วครับ
ไม่ได้ครับมันโดนปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฟอร์
ยังไม่ปิด
เฟอร์รี่
ใคร
เฮ้ยเราอยาก
assemble
จะกล้า
ขึ้นไปทำ
เขียนไง
ผม
ฟาร์มอ่ะ เดี๋ยว ไปแฮป
เฟอร์รี่เฟอร์รี่
อะ
เฟอร์รี่ assemble เขียนยังไงครับ เฟอร์รี่ assemble
อ๋อ
มืดว่ะ
เราท็อตมาเราท็อตมา
ASZEMBL คุณสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ
FER Furry FERRY assemble แมงมุม
ไหนกันปักไหน
ตอนนี้เราได้จริงใหม่ออกไปเรียบร้อยแล้ว
ไปปักข้างในเลยฟุก
กันเดี๋ยวเราไปเอาแปลวี
และ
ทีเนี้ยเหรอ
ASZEMBL
พวกเราสามารถคุยกันได้ที่ Facebook เพจของ Assemble นะ
แล้วฟักบุ๊กอ่ะ
อย่าแย่งกันพูดเนี่ยตรงใต้ลิงก์ข้างล่างเนี่ยครับ ใต้ลิงก์เนี่ย เดี๋ยวแปะไว้
เอ้ยเดี๋ยวใครมีอาหารบ้างอะขอเนี่ย
ไหน
แต่แย่งกันพูดได้ไหมขอร้อง
นก
ผมไม่ได้แยกนะ
ย่างพูดแล้ว
ช่วงผมอุตส่าห์หาช่องว่างแล้วนะ
แล้วแต่มึง แล้วแต่มึง แล้วแต่มึง
คือหากแยกกันพูดแล้วเสียงจะตีกันจนท่านผู้ชมใน4/2เขาจะบ่นนะฮะ
โดยเฉพาะภาคภูมิ
เขาบ่นตั้งแต่มึงอัดคลิปลงแล้วอ่านกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ภาคภูมินี่อาจจะได้บ่นนะครับนั่งกินโฟเรโรอยู่ไม่ว่าง
อย่าพลาดพิง
ว่า
ตีข้างข่าวเล่นแล้ว
โมเลโล
อย่าพลาดพิง
ภาคเฟเรโรออต้า
อ่ะค้างคาวตาย
ข่าวโคมลอยครับข่าวโคมลอยเหมือนตอนที่หนึ่งนะครับข่าวโคมลอย
การกูจุด TNT
เอ้า
เนื่องจาก
ใครมันเดินผ่านเหล็กไม่ขุดวะ
ถอยครับถอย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 ครับถอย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 
พลังงาน
มองท้องฟ้าสุดน้ำหวาน
จะกู้
มันเป็นพลังงานนะผ้มสัมผัสได้
ถอยแล้วโว ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างไรวะ
อ้าว นี่ระเบิดเอ้า
ไม่มีไฟอะครับ ขึ้นเอาไฟมาทำไม
ขึ้นไปดิ
ตอนนี้ Furry Assemble ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ
ครับเพราะเขาไม่เล่นครับเขาบอกว่าเกมนี้ปัญญาอ่อนนะ
<laughs>
แต่
ใช่แล้วปัญญาอ่อนมาก
อืม
แล้ววันนั้นเล่นอะไรว่าปลูกไผ่อะ
เออไม่ทราบว่าพวกท่านจะปลูกดอกไม้กันทำอะไรนี่ครับในเมืองครับเนี่ย
ก็ผมก็เล่นหลายอย่างนะ
ผมเห็นคุณเล่นมาริโอฉบับ ปิกาจูอยู่
เล่น Dead Space
เออจริงน้ำเหมืองนี้ท่านขุดถึงไหนกันแล้วครับเนี่ยที่กรุณาทีพี
อยู่ที่เดิม
รอเดือนหน้าแล้วกันนะครับ
ด้วย
เดือนหน้าเราจะได้เจอกัน
เออ
เพราะตอนนี้คอมผมเน่ามาก
คุณ ฟุกเป็นตุ๊ดนะครับคุณลงไปทำอะไรข้างล่างครับ ค้างคาวกัดตายเลยครับคุณไม่อยากเป็นแบทแมน
พวกคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
คุณอยู่ข้างล่างทำไมครับคุณขึ้นมาข้างบนดีครับ
เรียกว่าพวกเป็นตุ๊ดได้เลย
อ๋อมาแล้วเว้ย มันแหลกๆนะแต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับมันไม่ใช่อุปสรรค แล้วคนอื่นหายไปไหนหมดเนี่ย
อยู่ในเมืองนั่นแหละ
อ๋ออยู่ในเมืองโอ้โหตาลายเบย หลอดอาหารก็จะหมดแล้ว
ขึ้นไปกินอะไรก่อนปะ
เขา มีแตงโม เขามีแตงโม
ช่วยด้วย
เออนี่ไม่กระเป๋า
I'm
เขา
บ้านผมนะ
hungry
มีแตงโมนะ
เนี่ยทางนี้ทำไมไม่ไปอ่ะ
I'm hungry
ทางนี้ไปต่อได้
เออ
ไม่มีไฟอ่ะ
ทางไหนทางไหนทางไหน
I'm hungry
กูแก่แล้วไม่มีไฟ
เดี๋ยวปักทอสก่อน โอเค นี่มันใช่เลวีนไหมไม่ใช่นะ
ปักขึ้นตามมาเรื่อยๆเล็กไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คล้ายๆอยู่
เอ้ยแต่มันสูงนะเอ้ยมันไม่
วันนี้คนเขาเอาของขวัญเอ้ยเอาดอกไม้มาขาย
กล่าวถึงคนที่อิ่มหนำสำราญนะครับกับช็อกโกแลต
อิจฉาคนที่มันได้ของวาเลนไทน์กูนี่ไม่ได้เลยเลย
เอ้ย creeper เปิดหายไปแล้วเนี่ย
แต้มเอาแตงโมมาสิแล้วไถนาย
โอ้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 
วันนี้ ไม่ได้อะไรเลย
เอามา
เอ้ย creeper ติดคุก
skeleton skeleton
เอาแตงโมมาแต้ม
พูดถึงวาเลนไทน์นี้นะครับถึงผมไม่ได้อะไรเลยผมก็ดีใจ
แตงโม
เออเอิร์ธขึ้นมาปักไฟข้าง
อุ้ย
แตงโม
บนได้ปะ
เอาแตงโมป่ะ
ว้า
ท็อตเหลือหนึ่งอันว่ะกัน
แล้วเอิร์ธอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปค้าเอง เนี่ยไม้
เอิร์ธอยู่ไหน
birch เนี่ยไม้ birch เนี่ยเสาบ้านมันจำเป็นที่ไหนเนี่ยขุดทิ้ง
ใครเขาปล่อย creeper มาจังเลย
อุ้ย
เออเออใครทำอะไรกับเสาอย่าตอกเสาให้ไปตอกเสา
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตายตายตายจะตาย
มันไม่ได้เป็นค้ำจุนบ้านอยู่แล้ว
ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยจะอาหารหน่อย
เออแล้วไป
หาอาหารมาหาเขามามาหาเขามามีแตงโมกับแครอทอยู่ ไปแทนเล่นไป
เออได้แล้ว
โอเค แจ่ม อยู่ทางไหนอะ
โอ้พระเจ้าพระเจ้า
อยู่ที่เดิมอะตรงที่เอิร์ธมาปักไฟให้อะ
อ๋อโอเคกำลังเดิน
นี่คือวิธีคาบท็อตนะครับคือการคาบไฟใครอยากเล่นมาบอกได้เดี๋ยวให้
อ่า
IP เซิร์ฟไป
thank you อะไร
คือว่า
ไปละ ผมแล้วขอ
ตอนนี้ผม
ครับไปด้วยกัน
แม่ก่อน
จะไปนะครับเพราะตอนที่ผมติด
ดิแตม
อะไรนะ
ไปด้วยกันดิ
เรื่องจริงผ่านจอนะครับผมต้องไปแล้ว
ไปด้วยกัน
เออคุณไปไม่ได้คุณไม่มี Minecraft ครับ
ถึงจะติดก็ไม่ต้องวางนะครับมาไม่ต้องคุยกันเยอะ
ผม
เฮ้ย
แยะเลย
ติดเรื่องจริงผ่านจอนะครับ
creeper
ผมจะต้องไปให้อาหารสัตว์
ก็เยอะ มืดจังเลย
ทางมันช่าง เฮ้ยโอ้ย
ทางนี่มันทางหรือทางวะ
ทาง
ท่าทางถึงไม่ใช่เว
ทางเถื่อนแน่นอนอ่ะปากแหละ
เล่นภาษาอังกฤษ
ผมจะให้ทิป ก็คือที่เราสังเกตมาเนี่ยส่วนใหญ่พวกชนเป็นเกาะกลางไปทั้งหลายขุดไว้ลึกมักจะเจอเหมืองใต้น้ำทุกที
ก็คุณจงใจทำนี่แก
แล้วพวกคุณอยู่ไหนนะครับเนี่ย teleport หน่อย ลงจากเมืองคุณไปซ้ายหรือขวา
อยาก teleport
ผมอยู่ตรงที่มันเป็นดิน
<coughs> โคเยอะเลย
teleport
หา
teleport นะ
หาให้อยู่ไหนกันล่ะ
เจอโคเยอะขุดไปขุดไป
อยู่ตรงที่มีดินสี่ก้อน
โอ้โหมันคงจะรู้ดินสี่ก้อน
ที่ความรังเกียจ
โอ้ไม่ได้แล้ว ฉันต้องไปดูต้องไปดูเรื่องจริงผ่านจอแล้ว
อ๋อใช่วันนี้มันมีเกี่ยวกับทหารเนี่ยว่ะ
คุณจะเจอกันใหม่ผมคราวหน้าแล้วกัน วันนี้ต้อง ไม่เกี่ยวผมอยากเปิดเฉยๆไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้น และงานผมก็เสร็จแล้วด้วยผมจะเอางานไปเก็บก่อน
เรื่องจริงผ่านจอใช่ป่ะโอ้โหเฟอรี่
เฮ้ยทางนี้มีเหมืองอยู่
นี่
ดูเหมือนกันเลยอะว่าแต่เรื่องจริงผ่านจอเป็นช่องอะไรครับ
นี่มันโผล่ขึ้นมาบนแม่น้ำเลยนี่หว่า
ช่อง7ใช่ไหมครับ
ดูเหมือนกันเลยอ่ะแต่ว่าไม่รู้เรื่องจริงผ่านจอช่องไหนขอบคุณ
โอ้
ขึ้นยากจริง
เมื่อกี้ใครยิงธนูครับเป็นวลินเปล่า
ใช่
เดี๋ยว
อ๋อใช่ตอนนี้เรา มี คติสอนใจด้วยนะครับว่า
โอ้ย Help me
ถ้าเล่นเกมแล้วไม่ทำงานค้างให้เสร็จ ก็จะไม่มีคะแนนนะครับ
เดี๋ยวเราซื้อจากคันแนง
นี่คือ
ก็กะว่าจะไปปั่น
เลยอุ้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 ย
เรื่องจริง
เนี่ย
เดี๋ยวเราซื้อหักคันแนงเลย
เมื่อกี้ผมขอ พูดอะไรอย่างนะครับเมื่อกี้
ว่า
เมืองผมมันทะลุเหรอครับเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเรื่องเกมเนี่ยเราซื้อจากคะแนนผมก็ รู้ตัวดีนะครับผมก็วาดรูปไปก่อนแล้วให้เพื่อนสมาชิกช่วยกันแต่ทีนี้
พูดถึง
พวกเพื่อนผมที่พูดเมื่อกี้นะครับคุณเหลืองานเท่าผมแล้วหนึ่งงานคือรายงานนะฮะ
เราซื้อคะแนนเนี่ย
หนึ่งเท่ากันแล้วนะตอน
แล้วไง
เออนี่คือเรามาเล่นเกม
นี้
ธนูปากกา
Minecraft กันหรือว่าเรามาทำงานกันเนี่ย
ช่วยกันทำหน่อยสิครับ
เออ ดู
นี่
นี่คือการบ่น
มั่งว่าเราทำอะไรอยู่
ก็วันเสาร์ไง
นี่คือการบ่น
วันเสาร์ก็มี เดี๋
วันเสาร์เราก็ทำงานกันอยู่แล้ว
ยวฟุกไปทำเดี๋ยวเราฟ้องอาจารย์นะ
เกาะเอ้ย
<laughs> โดนฟุก
ถ้าคุณไม่ทำการมาบอกเราคือจะ
ขอถามครับว่าเมืองผมมันทะลุเหรอครับทำไมน้ำเข้าไปได้
แมงนะครับ
เออกำลังอุ่นให้อยู่
มาคุณลิโนน
ไม่ต้องอุดครับงั้นในแล้วไปหาเมืองต่อ
เราลงไปที่เหมืองกันต่อไหม
ลงมาดี
คุณ
เอาเบิร์ดไปสร้างเสาบ้านเหรอ
ก็ต้องการ backup
นนท์ฝังธนูไว้เต็ม
เอ้ยเรามาเล่าเรื่อง Herobrine กันในนี้ดีกว่ามันได้ feel จริงเลยเนี่ยรายการคนอวด Herobrine
ไม่มีใครรู้จักฮีโร่บาย
<laughs> มีแค่นี้แหละยกเว้นฟุก
เออ
จะเรียกว่าการไอ้นั่นอะ
ไม่
เออ
อะไรนะ
รู้จักฮีโร่บาย
ตอนนี้อะไร
ไอ Easter egg ใน Minecraft อะ
จะ bye bye ทำไมแล้ว
แร่เต็มห้องอะ
โอ๊ย
อุ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องรีบอุดก็ได้
ฮะ
อะไร
มั้งครับอ่ะ
อะไรแรกเต็มห้อง
คุณจะ bye หรืออะไรก็แล้วแต่คุณไปก่อนแล้วกัน
ไอ้นั่นอะไอ้ Minecraft อะ ที่นั้นไปเจออะ spawn แล้วก็มีแร่เต็มห้องอะไอ้ที่ในถ้ำ
เออแรก
ลาก่อนครับพี่น้อง
หนึ่งในล้านจริงๆไอ้นั่นนะเนี่ย
แบบหนึ่งในล้าน
คุณจะได้ ตอนไป
หนึ่งในล้านอ่ะหนึ่งในล้าน
เจ้าของเกาะเต่าเขาจะลาพาจากวงการ
งำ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 
คุยกับเขาหน่อยคุยกับเขาหน่อย ครับ see you again next time ครับ
หมด
ห้ามห้อง
ตี
เอ้ยเหลือ
ตี
ไปแล้ว
สองหลอดแล้ว
แล้วคุณจะได้ยินเสียงผมแบบ
แต้มโดนธนูปัก
เสียงระเบิด
The Met
แขน มือกระทันโดนธนูปักที่เข่า
<laughs> สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
โดนอะไรเนี่ย
สมน้ำหน้า
มีศพลำนาถ้าทำอย่างนี้เนี่ยทำอย่างนี้เนี่ยย่อตัวเนี่ย
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
โอ๊ยโอ๊ย
ย่อ
สมน้ำหน้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดไฟ
อุ้ย
ห้อง
มันต้องสมน้ำหน้าแล้วก็มีย่อๆด้วย
ตัวอะไรเนี่ย
ฆ่า
นี่
ใครยิงใคร
ตาย
สมน้ำหน้า
ใครมายิงใครมายิงใครมายิง
สมน้ำหน้า
นั่นไง skeleton
ลาก่อน
เกาะ
ไปสามมงคลเหรอ
พี่น้องพี่น้อง
ไอ้พวกนี้เกาะแพงนะเนี่ยอย่ามาสนุกกับผม
ฮัลโหล good day good day
ขึ้นไปดิเนี่ยทางไปทางใหม่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วนะเว้ยไปแล้ว
good day เองไปอ่ะเอ้ย
อ้าวนึกว่า ไปแล้ว
ธนูปักหัวฟุกเหรอ
See you again ครับ
เออไปแล้วก็ไปเถอะ ก็พูดเห็นพูดว่าจะไปไม่ไปอะที
จะไปจริงๆโด
โอ้ย เรียบร้อยเอิร์ธ
อะไร
โมลี่
ปีมันเจ็บจริงเบย
เอ้ยเออจะ ตายเบย
ทีพีมาละ
โชคดีที่โอเค
ไม่ต้องรีบบวกก็ได้ ให้พวกธนู support ข้างหลังเอา
เราเอาเมื่อกี้เราเอา pickaxe ตี
ส่วนไอ้แตมอ่ะ เกะกะ
เราเป็น
pickaxe มันไม่ใช่ธนู
แล้วมือเรา เป็นดาบครับเป็นดาบเราต้องลุยหน้าครับเป็นดาบ
เออ อ้าวตันเหรอ
ตัน
ตันคุม
โอ้ย
เรามีทั้งธนูมีทั้งดาบ
เอาของคืนครับเปลือง
FPS ต่ำ
ลองขุดไปเรื่อยๆลองขุดไปเรื่อย
เรามีทั้งโบว์มีทั้ง iron sword อ่ะ เออ
แต้มอย่าฆ่าเรา
ยังไม่เห็นเออเลย
อ้าวทำไมมันกลับมาที่เดิมวะ
อ้าวเจอทางใหม่เจอทางใหม่แหวะ
อยู่หลังพุทธินนท์เนี่ย
เอ้ยเจอทางใหม่เว้ย
ตรงไหนฮะไป
ฝนตกว่าการข้างบนน่ะทำให้มันฝนหยุดตกหน่อยมันแหลก
เลวีนเลวีน
บ้านผมเพิ่งเคยโดนฝนครั้งแรกนะครับระวังอย่าทำน้ำรั่ว
โอ้โห FPS
ทางนี้ทาง
ไหนกัน
ตามมา
อยู่นี่ไง
ตามกำลังมา เราเก็บท็อตคิดว่า
ทำไมดับไฟจัง
ไฟดับไฟ
มันสิ้นเปลือง
เอ็กซเรย์มอนแป๊บล้อเล่น
เนี่ย จ้า
ไม่มีเว้ย
ตก
ไม่มี
ตกไปก็ได้พาเหาะที
หอบไปสิ
อาหารหมดจะไปกินแตง
อุ้ย skeleton เป็นล้าน
ตอนนี้ผมคิดว่าผมเริ่มหลงกับผู้คุณแล้วครับ
ตัดบวก
ผมหาผู้คุณไม่เจอ
เอ้าลุงขวางลุงขวางธนู
บวก
อ๋อรู้แล้วทางไหน
ทำไมล่ะ
โหเลือดหาย
กิน ผมไปขอกินแตงโมใครมีแตงโม
อี
เฮ้ย
บ้าง
ขอลูกธนูหน่อยกำมีธนูอยู่แต่ไม่มีลูกเลย
เออ
ข้างหลังข้างหลัง
เอิร์ธมีอาหารไหมอ่ะ
ดาบมึงแรงจังใช้ดาบเถอะ
ไม่มี
อาหารอ่ะ
ไม่มีไม่มี
แล้วขึ้นทางไหนทางขึ้นอ่ะทางขึ้นอยู่ไหน
ทางนี้
หนักสุด
ทางนี้เป็นทางน้ำว่ะเดี๋ยวค่อยไปลงเอ้ยเออทางนี้ทางนี้ทางนี้
ขุดโคไปก่อนแล้วเราไปดู
ปึ๊บ เนี่ย
กล้องมันอยู่ที่กันใช่ไหม
หืม
โอ
กล้อ้งอ่ะ
ยโดนแฮก
กล้องอะไร
เวลาถ่าย
เออดิ
อยู่ที่กัน
เออเออ
ธนูปักหัวเข่า
มุกนี้ไม่จบอีกแล้วสมัยไหนวะ สมัยไอ้นี่เพิ่งมานี่วะสกายริม
อะไรเดวคิน
เออพระรูปที่เข่า
เมื่อกี้ธนูปักที่หัวฟุก อันนี้พันธนูปักที่ตูด อุ้ย นี่เด้
อ้าว
เฮ้ยธนูโอ้โห
ข่าวร้ายวนกลับมาที่เดิม
ข่าวล้าตอน
โย โยเอิร์ธ
ผมไม่มีอาหารกินอ่ะ
โยข้างหลัง
อะไรโย
เออใครมีอาหารนะขอหน่อยงั้นผมจะขอได้ครีเอทีฟโหมดเบิกอาหารมานะครับจากกองกลาง
เจอ
อย่าครีเอทีฟได้ไหมไม่งั้นดีออฟเลยนะ เดี๋ยวเจอดีออฟแล้วจะร้องไม่ออก
ยอบนี่คืออะไรอ่ะ
ดีออฟคือการปิดออฟอะทำอะไรไม่ได้อะ
ปิดออฟ
ครีเอทีฟไม่ได้
นะครับพี่แกเขาโหดแล้ว
ไงไงไง
ตอนนี้เราไปชมเดสเปซกันต่อไหม
เนี่ย เดี๋ยว <laughs>
ไปชมเดสเปซกันต่อเลยครับเลย
เนี่ยก็มาเนี่ย teleport มาละเอาอาหารไป
เปล่าผมจะ
ตามหลบดิ
สเปซบาร์ที่ตายแล้ว2
แตงโมแตงโม
เอ้ยตามดูดไปทำไมเนี่ย
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยอาหารมาเราจะตาย
ขอ5 ชิ้นแล้วกัน
เจอแตงโม
ชอบดูดแล้วเมื่อกี้มันดูด
รู้สึกว่าแตมจะรวยแตงโม Achievement เราจะทำครบแล้วอ่ะใน Minecraft
ไปต่อยัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมีเพื่อนมาเยี่ยมนะมีเพื่อนมาเยี่ยมด้วย
ซอสเผ็ดไอซอสเผ็ดไอซอสเผ็ด
ข้างหลังไหนครับ
เนี่ยทีเดียวสองทีไป
ซอสเผ็ด ซอสเผ็ดตายแล้วครับ
อย่าตีคนอย่าตีกันเองแล้วกันไปต่ออย่างนี้
นำ
เออคุณละเรียนนำครับคุณนำเรียนนำ คริสตันถ้าจะตามหลังก็เชิญ
รู้สึกเหมือนเราจะว่างเกิน
ใครไฟ
ตอนนี้คือ
ไปนะ
แรงปัก
คนถ้าไปพร้อมกันคนจะชนกันนะ
เนี่ยกันนะว่า เหมือนเราจะว่างเกินไป
วัยรุ่นคนไหนมีไฟปักมา
เออเนี่ยกูมีไฟเว้ย
ผมมีท็อตอยู่33อันนู้จะพอหรือเปล่า
เฮ้ยฮีโร่บายไม่ใช่แล้วคิดไปเอง
ยังไม่เก็บ เออ
แต่เห็นนี่คงวิ่งกันหมดอะเปิดเพลงแผ่นนั้นนะดิกันแผ่นดำแตกๆอะ
ตามเหรอ
13อะนะ
มันไม่ใช่13นะมันชื่ออะไรไม่รู้อะ 13นะอันนั้นคนละแผ่น13นะอันนั้นมันแผ่นเหลือง
มีอะไร
เอาเหรอ
แผ่นดำแตกๆอะชื่ออะไรไม่รู้อะ
เออว่ะ 11
เออ11
เฮ้ยทุกคน
มันคืออะไรวะเขาบอกว่าเจอได้ในเหมือง
เฮ้ยทุกคนปึ๊บ
เอ้ยเอ้ยอย่าบังเอ้ยอย่าบัง
ไง อุ้ย TNT
อย่าบังอย่าบัง TNT
เฮ้ยเย้ย Herobrine ไม่ใช่
แจ๋วเลยครับ TNT วาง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 
เฮ้ยทุกคนปึ๊บอ้าววางไม่ได้
แอบวางแต่
เฮ้ย ทุกคน
ไม่ได้แอมหรอก
ตามโซน เอออยาก
วางอ่ะดีนะครับเอ้ยอะไรอยู่
จะจุดก็จุดเลย อยากจุดก็จุดเลยแล้วก็จุดแล้วก็ตัวใครตัวมัน
เฮ้ย
เราจะได้ขุดเอ้ยเอ้ยเฮ้ยหัวกู หัวกูเลย
My head
ผมโดดขึ้นทางเดิมไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่มันทางสู่อิสรภาพใช่ไหม
สู่ความว่างไกลโพ้นเออบนน้ำจริงๆว่ะ
อ๋อไม่
ลึกปะเฮ้ยมันเช้าวะนี่
คนน้ำเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห เห็นเอฟเฟกต์กันตั้งแต่ไกลเลย
กูกลับแหละ โดนระเบิดทีกูกลับแหละ นำไปเลยนำไปเลย ตากล้องไม่ขอนำ
กันหนีเลย
นำไปเลย
โอ้ใครยิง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 
ความ สู่ความไกลโพ้นเอ้ยรอดแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตอนนี้เรามีเราถ่ายสองมุมมอง
เฮ้ย
skeleton เยอะ
กันนะครับคือ คุณกันแล้วก็ผมนะครับ
ขึ้นมาเร็วลูกโป่งแล้วสามฟองจะถึงแล้วถึงแล้วครับ โอ้โผล่มาเห็น
มี
อ่ะ
บ้
สเกล
ครบ
านที่
นี่เรียบร้อย
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ไอ้ฟุกสนุกปักหัวปักหลัง
ขึ้นมาเห็
เอ้ยปักขานี่หว่า
นบ้านหน่อยหนึ่ง
โอ้โห
จนกระทั่งมันธนูปักที่เขานะ
ใต้น้ำ
เห็นใครกำลังขึ้นมาเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย
5 4 3 2 1ไปเลย
เกือบตาย ไปกลับบ้าน พอแล้วแค่นี้แหละ ขึ้นมา เร็วอย่าบุ้งบุ้ง
เนี่ยเหมือนเราจะไปบุกบ้านหลังนั้นกันนะยิงธนูไปก่อนเตือนภัยปุ้ง
โอ้ my god โอเคครับ
ไปบุกบ้านหลังนั้นกัน
ไม่ยิงอย่า
นี่เราก็จะตัดคลิปเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำไฟไหม้บ้านมันนะเพราะผมมันไหม้ง่ายอยู่ คฤหาสน์แอสใบมีหลังที่สอง
สร้างบ้านแบบ เสกล้วน
แต้มเดี๋ยวให้เอิร์ธกับฟุกอ่ะ เออ ทำแบบถลุงแร่แถวนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านเรากัน
ถลุงแร่
ถลุง
ๆนี่การตัดคลิปยังอ่ะ
เอ้ยแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนวะ ยัง
ใครนั่ง
นั่นน่ะดิ
โอเคนี่ไง
จริงๆผมมีสปีดโบ๊ทแต่สปีดโบ๊ทมันหายไปแล้วมันลอยตามน้ำไปแล้ว
ไอ้แต้มบ้านเราอยู่ตรงไหนวะ
หันทางนู้นแล้วหันทางนู้น
มันมีรถไฟอยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึง map กำลังโหลด
นู่นเอ้ย
ไหนอะ
นู่นนะทางนู้นทางนู้นทางนู้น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 
ใช่ใช่ทางนู้น
ไหนวะ
นี่ทางนี้ทางนี้เองมาดูดิเนี่ย
ทางที่แต่
เห็นเสาไฟไหมครับ
เดี๋ยวปรับเป็นฟ้า
ละทาง
ตรงไปเลยตรงไปเลยใช่ไหมตรงไปเลยใช่ปะ
เออตรงไปเลยก็
ตรงไปเลยใช่ไหม
ไปเลยตรงไปเลยไปเลยตรงไปเลย
เจอเลย
เอตาม
มองไปเหมือนไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ
ไม่นี่ไม่มีเรือให้เลยใช่ไหมเนี่ย
มันลอยหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
เรือมีครับแต่มันลอยไปไหนแล้ว
เอา
ใช่ครับนะครับ
ทางมาเถอะถึงละเห็นละ
โอ้โหว่ายน้ำเลยเอ้ยไปเก็บวีดีกว่า
เปลี่ยนโหมดได้ไหมผมจะทำบ้านต่อ
ได้ก็ตัดไม้ดิต้นไม้อยู่นู่นนะไม่เห็นเหรอข้างหลังอะ เล่นเองดีกว่าเล่นเองหนุกกว่าครีเอทีฟไม่หนุก
อืม
เขาก็สร้างบ้านเล่นเองเนี่ย
แต่บอกทำเองอะทั้งแมปเนี้ย
บ้านที่สร้างก็เล่นเอง
เออเนี่ยบ้านใหญ่ๆเนี่ยแต่มันสร้างเองหมดเลยส่วนกูเหรอมีหน้าที่อะไรคอยสั่ง
จะก็ยืนดู
เออแล้วก็ยืนดูมันสร้างคอยสั่งไปทำนู่นทำนี่เออดีสบาย
อันนี้เป็นสวนต้นไม้นะเอาไว้หาไม้นี่ทำเป็นบล็อกๆเลย
ไม่ต้อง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 
นี่แนะนำ
ไม่ต้องมาแนะนำ
ไม่ต้องมาแนะนำ
เอาไปไหนแล้วไปไหน
แนะนำเองนี่ฟาร์มหมูนะครับแหมเอ้ยเปิดประตูแล้ว
โหไปนู่นแล้วไม่บอก
โอ้โหคนถ่ายมีสองคนเนี่ยตอนนี้กันเป็นสองมุมมองไง
เฮ้ยฟาร์มหมูยังไม่ให้มันกระดึบกระดึบเลยอะ วาเลนไทน์แล้วให้มันดึบดึบ
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ พริก
ใครออกมาก็ปิดประตูคฤหาสน์เลยนะ
วาเลนไทน์แล้ว
วาเลนไทน์เออวาเลนไทน์แล้วไหนๆก็วาเลนไทน์แล้วให้หมูมันเออดึบดึบ
แอสไบมีนะ
ดึบๆออกมาฆ่าไงออกมาแล้วก็ฆ่าเลยใช่ไหม
ดึบดึบ <laughs> ไม่ใช่
มันอะไรฟาร์มหมู
รางรถไฟมีไว้เดินนะ รางรถไฟมีไว้เดินนะอันนี้เป็นฟาร์มซุปสัตว์เลย
เอาชุดเกราะออกก่อนครับ
กว่าจะล่อมันมาได้
เทเบย
โอเคได้ยามาแล้วเดี๋ยวเอาไปให้หมูมัน ดึบดึบเอ้ยหมูมันกินแครอทนี่กูลืม
มันไม่ได้กินไอ้นี่แล้ว
เออ
โทษ
ไม่หรอวะ
เอาหญ้าให้มันกินบ้าง
ผมตัดต้นไม้นะถาง
ไม่ได้กินวีดแล้ว
โทษ
ต้นไม้ก่อน
ขอโทษ ขอโทษได้ปะล่ะ ไปดูหมูมัน ดึบดึบ
ขึ้นทางไหนก็ได้ อ้าวหยุดทำไมอ่ะคุณกลาง
อู้แตงโม
เฮ้ยเรือหนี
ถอดเกราะก่อนเดี๋ยวไม่เท่
อืม
ถอดเกาะแล้วใส่เกาะไม่เท่
รีบเข้านะเดี๋ยวมันออกมา
1 2 3เฮ้ยจะอู้
แต่ผมว่าขุดเหมืองกันอยู่นะครับเมื่อกี้ผมเวล70ไปจะ71แล้ว
เดี๋ยวดูหมูมันดึบดึบเดี๋ยวดูหมูมันดึบดึบแมป
ด้วยเหมือง
เอาตัวนี้แล้วกันเอาดึบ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 โป๊ะ เจ็ดลูกหมู
ตัวที่หางมันติด เฮ้ยตัวนี้ชื่อโจเซฟเลย
แล้วตัวนี้ชื่ออะไรโจเซฟแล้วตัวนั้นน่ะ โจเซฟ
ตัวไหน
เนี่ยตัวนี้โจเซฟใช่ไหมตัวเนี้ย
ตอนนี้ก็โจเซฟ ไอ้นั่นน่ะโจเซฟ
แม่งโจเซฟทั้งฟาร์ม
โจเซฟตังฟาร์ม
ไอ้แล้ว
ไปดูไก่ก็ได้
หากไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับบ้านนะครับบ้านผมคิดถึงมากเลย
การไปดูฟาร์มไก่กันจะแนะนำไก่
ไป
ฟาร์มไก่มาทางนี้นะ
เดี๋ยวให้หมูมันดึบๆก่อนวาเลนไทน์ทั้งที
คือติดเลทแล้ว
เอ้ยมันไม่หมดหรอกเยอะเกิน
ไป
เมียฟาร์มไก่
เออว่าจำเอ้าหมู
อะไรหมู
นี่พา
อยากดึบๆแล้ว
เดี๋ยวนี้รอฟาร์ม
ไปดูฟาร์มไก่อะขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยว
ปิดประตูด้วย
มึงก็ปิด
อย่า
ไข่เต็มเลย
เอ้าก็ไม่ปิดประตู
ไข่เต็มเลย
เนี่ยฟาร์มไก่ มายัง ไก่ตัวเนี้ยโจเซฟ ตัวนี้ที่โจเซฟ
แล้วตัวนั้นน่ะ
วิ
โจเซฟ
แล้วตัวเนี้ย
ไปดูฟาร์มวัวก็ได้
เฮ้ยแหงครับประตูบ้านเปิดไม่ได้
ถ้ามันฟาร์ มก็ไปดูฟาร์มแกะแบบนี้
ตัวนั้นชื่ออะไร
ไอ้น่ะตัวสีดำอ่ะสีดำอ่ะโจเซฟ
ชื่อ ตัวสีขาวอ่ะ
โจเซฟ สีขาวอ่ะตัวนี้นะ
สีดำตัวนู้นน่ะ
หัวใหญ่ๆปะ
เออ
โจเซฟ นี่ฟาร์มวัว
อุ้ย
เนี่ย ฟาร์มวัวเนี่ยตัวที่
เราไก่เลยนะครับ
มันมองไป
เรามาเลี้ยงไก่กันดีกว่า
ฉากนาฬิกาคือโจเซฟ
แล้วตัวนั้นน่ะ
ก็คือโจเซฟ
โจเซฟ
แล้วตัวนู้นน่ะไกลๆอ่ะนะที่หันตูดให้
ที่มัน
มูมู
ง่ายเลยลำบากเวลาเรียกให้นมมาหมดเลย
ชื่อมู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 ทั้งเล้าอ่ะ
หมูหัวหมูตายแล้ว
เฮ้อ
เฮ้ยได้ไข่ไก่มาหนึ่งเดี๋ยวไปเสี่ยงดวงกันว่ากัน
เข้าใจคิด
ไปถือไข่ไก่มาแล้วไปเสี่ยงดวง
ไข่เหรอ เออ
โยนขึ้นฟ้า
ปลาไก่ปลา
ให้ วัวมันดึบๆก่อน
ไอ้โจเซฟไอ้โจเซฟมานะ
โยนขึ้นฟ้า ปิ้ว
โจเซฟโจเซฟออกมาเป็นไรโจเซฟ
มันจะตกลงมาเป็นไข่ไก่หรือเปล่า
โจเซฟ
ป๊อก ไก่ไม่เกิด
มีลูก
ไม่ทราบว่า ตอนนี้มันผมมีปัญหานะครับตอนนี้ เนื่องจากว่าทำไมบ้านผมมันแห้งแบบบ้านผมเหยียบอะไรประตูเหยียบประตูไม่เปิดเลย
เกิดตัวไก่โอ้โหน่ารักเสียง
เอาการไปถลุงแร่กัน
เนี่ยไก่ การต้องเปลี่ยนสีขนแกะ
แล้วเอาของไปเก็บในคลัง
นี่เรายังไม่ได้เข้าไปห้องปฏิบัติการหลายห้อง
ด้วยนะเปลี่ยนเป็นสีชมพู
เยอะมากเลย
นี่โปเตโต้
ถึงจูงบ้าน
เป็น
โอ้
เก่า
คนผมเป็นคนออกแบบและดีไซน์นะครับส่วนในการเป็นคนสร้างครับแรงงานกับ
ล็อกไง
ผู้จัดการ
แรงงานขี้ข้า
แรงงานขี้ข้ากับผู้จัดการ
คุณมาดีไซน์
อุ้ย
คุณมาดีไซน์ตอนไหน
กูดีไซน์ อย่าเถียงอย่าเถียงไม่เงียบไว้ใครเป็นคนสร้างห้องธนูเงียบไว้เงียบใครเป็นคนทำประตูเลื่อนเงียบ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 ไม่
ผม ห้องเดียว
การนั่งกันเดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนแล้วกันนะ
ต้องการฟังคำแก้ตัว <laughs> เค้ก
ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ
ใครเป็นคนทำ